ครับจะมาลองยันม่าสามสูบครับผมตัวนี้ จะเป็นรหัส สาม ที เอ็น อี แปด สอง เอ นะครับโอ้ตัวนี้จะตรงแมคโครนะครับผมตรงรุ่นแมคโครที่เป็น สาม ดี อ่า แปดสอง อี สาม ดี แปดสอง อี เอ นะครับผมเนี่ย ดูข้างเสื้อมันจะมีตัว A อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็รุ่นนี้มันจะเป็นตัวเล็กระบบตัวเล็กแต่กำลังมันเยอะอ่ากำลังมันเยอะตัวนี้เครื่องเราเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆนี่เราล้างให้แล้วไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ อ่าผ่านน้ำให้ทุกตัวนี่ติดรองน้ำให้ทุกตัว น้ำมันเราก็ปล่อยไหลลงนี้นะครับเครื่องดีจะเร่งได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวก็จะให้ดูเครื่องติดดีไหมเอาฟังเสียงเลย โอ้โห ดูนะครับติดใหม่ๆควันเพิ่นไม่มีไหลนะครับ อ่า เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้น เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้น โอเคนะครับน้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันขึ้นเลี้ยงนะครับ อ่ะเปิดสตาร์ทเลย เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับ โอ้ดูนะเลย โอ้ เสียงดังดีครับมันไม่กระเด็นอ่านี่ท่อไฟ ไม่มีลมดันไม่อะไรเลยนะครับอ่ะจับไว้เดี๋ยวเร่งให้ดู โอเคไม่ไอไม่ดันไม่หลวม เอานี่ ตัวนี้จะมีสวิตช์ดูดปั๊มนะครับ อันนี้ผมลองถอดออกก่อนเวลาไปใช้งานก็ต่อไปนะครับอ่ะ ก็ใส่ไปเลย โอเคครับโอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงดีมากครับผม